สวัสดีค่ะ พักสมองจากตำรานะคะ ก็เลยแวะมา
ฟรัสเซ่
แกล้งแมวข้างบ้านซะหน่อยค่ะ
ฟรัสเซ่ เมียวเมียวเมียวฟรัสเซ่มานี่ฟรัสเซ่ เปียกฝนนะฟรัสเซ่คม ฟรัสเซ่เมียว เมียวเมียวเมียวฟรัสเซ่ฟรัสเซ่มาคุยกันก่อนเร็วๆเร็วๆฟรัสเซ่ ทำอะไรเมียว เมียว เมียว เมียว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  หืม ทำเป็นไม่รู้จักกันนะฟรัสเซ่ อันนี้คือแมวเพื่อนบ้านนะคะ แหมทำเป็นอาย แมวตัวนี้ชื่อฟรัสเซ่ค่ะ เขา จะไม่ค่อยสุงสิงกับใครเนาะ ชอบออกมาเดินเล่นไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะ นี่ฝนตกค่ะ ฝนตกรินๆนิดนึง เนี่ยเพื่อนซ่อนหาเอาไปแล้วฟรัสเซ่ อ้วนเลย อ้วนเชียวไปแล้ว แอบอยู่หลังต้นไม้ แอบ แล้วก็ไปแอบถ่ายแมว <laughs> ฟรัสเซ่ แมว ต้นไม้ตัวนี้มันจะมีนกด้วยนะคะ มีรังนก แล้วเจ้าแมวตัวเนี้ยเคยแบบว่าปีนขึ้นไป แต่มันปีนขึ้นไปไม่สูงค่ะ ไม่ถึงยอดมันก็เลยไม่ได้นกมา แมว
ตรงนี้คือมุมสูงนะคะ ถ่ายจากบนบ้านค่ะ เป็นรังนกค่ะ ที่มันมาสร้างไว้ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะบินกลับมาค่ะ ให้อากาศอบอุ่นกว่านี้ซะหน่อย